ค่ะนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนสาระการเรียนรู้การงานอาชีพนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นหน่วยที่สองนะคะ เรื่องการเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่นะคะ คุณครู เอ่อพอจะรู้นะคะว่านักเรียนทุกคนเนี่ย น่าจะมีความรู้มาบ้างแล้วนะคะ ในการเลือกใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมนะคะ อ่าวันนี้คุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าถ้านักเรียนไปงานที่เป็นมงคลนะคะงานที่เป็นมงคลในที่นี้ก็คืองานที่ งานที่เขา ทำขึ้นมาแล้วมีความสุขนะคะ เช่นงานแต่งงาน งานขึ้น บ้านใหม่นะคะ งานบวชนาค งานอะไรประเภทนี้ที่ทุกคนมีความยินดี มีความสุขในการร่วมงานนะคะ เขาก็จะใส่สีสันที่สดใสนะคะ เสื้อผ้าก็ควรจะเป็นสีสันสดใส ที่สำคัญเลยต้องสุภาพเรียบร้อยด้วยนะคะ อ่าหรือว่าบางงานเนี่ยเขาจะนิยมเนาะช่วงนี้เขาจะนิยมให้นักเรียน หรือผู้ร่วมงานนะลูกเนาะที่แต่งแต่งกายตามธีมที่เขากำหนดให้ เช่นงานแต่งนะคะ เจ้าสาวใส่ธีมสีเขียว อยากให้ผู้ร่วมงานใส่สีเขียวเราก็ควรใส่ตามที่เขา บอกมานะคะ เพื่อเป็นมารยาทนะคะ แต่ถ้านักเรียนไปใส่สีดำเป็นยังไงคะ ตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขากำหนดให้เนาะสีดำเนี่ยเป็นถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นไม่ดีหรือเป็นอวมงคลนะคะ เป็นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรใส่ในงานที่เป็นมงคลนะคะ ใส่ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นการไว้อะไรไว้ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะไม่นิยมให้ใส่เนาะนักเรียนต้องรู้จักกาลเทศะในการเลือกใส่ชุดด้วยนะคะ ใส่ให้เหมาะสมนะคะ ส่วนที่สองคืองานอวมงคลนะคะ เช่นประเภทงานศพอย่างเงี้ยค่ะ หรืองาน แสดงความไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีดำนะคะ เพื่อเป็นการไว้ทุกข์แต่ถ้านักเรียนไปใส่สีแดงสีเขียวอย่างนี้ก็ดูไม่รู้กาลเทศะอีกใช่ไหมคะ ดูไม่เหมาะสมนะคะ นักเรียนต้องเลือกให้ถูกด้วย เข้าใจไหมคะ อ่าต่อไปเลยนะคะ เมื่อเราไปสถานที่ต่างๆแล้วเนี่ย เราควรเลือกใส่เสื้อผ้าที่สุภาพ เช่นเวลาที่นักเรียนไปวัดนะคะ นักเรียนก็อย่างผู้หญิงก็ควรใส่เป็นประเภทกระโปรงหรือกางเกงขายาวนะคะ ไม่ขาสั้นจนเกินไปนะคะ ใส่ขาสั้นหรือใส่เสื้อสายเดียวอย่างเงี้ยก็จะไม่เหมาะสมนะคะ ไม่สุภาพนะคะ นักเรียนก็ต้องเลือกใส่เสื้อที่ปิดมิดชิดนิดนึงนะคะ กระโปรงก็ต้องยาวพอสมควรนะคะ อ่าส่วนผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ก็ต้องเลือกใส่เสื้อผ้าที่ดูแลสุภาพ ไม่ใช่ใส่เสื้อกล้ามไปแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมนะลูกนะ ใส่เป็นเสื้อนะคะกางเกงขายาวแบบนี้จะเหมาะสมกว่านะคะ ผู้หญิงก็ใส่เป็นเสื้อ อ่าเสื้อโปโลเสื้อแขนสั้นแขนยาวก็ไม่ได้ว่าแต่ขออย่าโป๊นะคะ ส่วน กระโปรงก็เป็นกระโปรงยาวพอสมควรนะคะ หรือจะใส่กางเกงขายาวก็ไม่น่าเกลียดมากนะคะ เวลาที่เราไปร่วมงานในสถานที่ต่างๆนะคะ ต่อเลยนะคะ อันนี้คุณครูจะขอยกตัวอย่างนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวสวนสนุกนักเรียนก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่มันเหมาะสมใช่ไหมคะ เหมาะสม เวลาเราไปเที่ยวเราก็ต้องการความกระฉับกระเฉงใช่ไหมคะ ความสะดวกต่อการเดินทาง การ กิจกรรมต่างๆใช่ไหมคะ เช่นขึ้นรถทัวร์รถอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็ต้องการความคล่องตัวเนาะ นักเรียนก็ต้องเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะสมใช่ไหมคะอ่าเช่นวันนี้คุณครูยกตัวอย่าง นักเรียนไปเที่ยวที่สวนสนุกใช่ไหมคะ ควรใส่เสื้อผ้าที่สะดวกต่อการเคลื่อน ต่อการเล่นนะคะ เช่นเสื้อยืดคอกลมเห็นไหมคะต้องเรียนดูตามรูปเลยนะคะ เสื้อยืดคอกลม กางเกง แล้วก็สวมหมวกอ่าควรจะมีหมวกด้วยเนาะป้องกันแดดใช่ไหมคะ เพราะทุกวันนี้แดดแรงมากนักเรียนก็ต้องเลือกใส่นะคะ ใส่หมวก ใส่กางเกง ใส่รองเท้าผ้าใบอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเพิ่มความคล่องตัวกระฉับกระเฉงในการเดินทางนะคะ ต่อเลยนะคะ เวลาที่นักเรียนไปเที่ยวภูเขานะคะ ควรใส่เสื้อผ้าแบบไหน ควรใส่เสื้อผ้าที่สะดวกต่อการเคลื่อนไหว เช่นเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดก็จะทำให้ไม่หนักจนเกินไป เบาๆสบายๆนะคะ กางเกงขายาวอย่างเงี้ยค่ะ เพราะบางทีเราอาจจะลื่นล้มหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่กางเกงขายาวก็จะสะดวกนะคะ ไม่มีบาดแผลด้วยเนาะ ควรสวมถุงเท้าและรองเท้าผ้าใบนะคะทำให้เดินคล่องตัวขึ้นนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมอะไรคะ สวมหมวกด้วยนะคะสำคัญมากเลยเพราะช่วงนี้ฤดูร้อนนะคะ หมวกช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ อย่างน้อยก็ลดความร้อนให้นักเรียนได้บ้างนะคะ ต่อไปค่ะ พูดถึงเรื่องการดูแลเสื้อผ้านะคะ การดูแลเสื้อผ้านะคะ เป็นสิ่งที่ ทุกๆคนต้องต้องดูแลนะคะ เพราะว่าเราใส่ทุกวันใช่ไหมคะ สิ่งแรกเลยที่เราควรทำก็คือการซักใช่ไหมคะ การซักเสื้อผ้าเนี่ย นะคะ วิธีแรกเลยนักเรียนก็เคยเรียนมาแล้วเนาะ การซักเสื้อผ้า วิธีการก็คือต้องอะไรคะ แยกใช่ไหมคะ แยกผ้าก่อนที่เราจะซักใช่ไหมลูก แยกผ้าสี กับผ้า สีขาวออกจากกันใช่ไหมคะ ควรซักผ้าอะไรก่อนระหว่างผ้าสีกับผ้าขาวนักเรียนลองเลือกดูสิ อ่า คุณครูว่านักเรียนต้องตอบว่าเลือกซักผ้าขาวก่อนใช่ไหมคะ เพราะว่าเพราะว่าผ้าขาวเนี่ย เป็นไงคะ มันก็จะไม่ทำให้สีตกใส่เสื้อตัวอื่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรียนไปซักผ้าสีก่อนเป็นไงคะลูก ซักผ้าสีก่อน ปรากฏว่าเสื้อครูสีแดงเนาะครูซักไปก่อนเพื่อนเลย ปรากฏว่าสีแดงมันตกใส่ ครูก็ไม่สามารถใช้น้ำนั้นต่อได้ครูต้องเทน้ำทิ้งก่อนใช่ไหมคะอ่าซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองก็ถึงให้ใช้ เลือกใช้ผ้าขาวก่อน ซักผ้าขาวเสร็จปุ๊บเราก็เอาผ้าสีลงต่อได้เลยนะคะ หรือ ถ้าซักผ้าขาวปุ๊บสีก็จะไม่ ไม่มีปัญหาค่ะไม่ตกใส่นะคะแต่ถ้าเราไปซักผ้าสีอ่ะบางทีสีก็ตกใส่นะคะผ้าเราก็ซักอีกไม่ได้นะคะนักเรียนก็ต้องเลือกนะคะเลือกซักให้ถูกด้วย นะคัดแยกประเภทเสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะนำใส่ตู้หรือเครื่องซักผ้านะคะจะได้ไม่มีปัญหาเนาะต่อไป เมื่อผ้ามีปัญหานะคะผ้าขาดผ้ากระดุมหลุดอะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็ต้องรู้จักการซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เราก็ต้องมาตรวจสอบว่ามันชำรุดตรงไหนมีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้างนะคะเช่นเล็กๆน้อยๆนักเรียนก็สามารถเย็บได้นะคะกระดุมหลุดก็ช่วยกันเย็บนะคะเย็บได้ หรือถ้ามันลุ่ยแล้วก็ซ่อมแซมด้วยการสอยอะไรเงี้ยนะคะทำได้นะคะเบื้องต้น ต่อไปเมื่อเราซักผ้าเสร็จแล้วเราซ่อมแซมเสร็จแล้วเราก็มาจัดเก็บใส่เสื้อใส่ตู้เนาะ นำผ้าเก็บใส่ตู้นะคะ ผ้าที่เราตากเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องมาแยกประเภทนะคะก่อนที่จะใส่ตู้ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อความสะดวกในการหยิบมาใช้งานนะคะลูกถ้าหนูไปเก็บผ้ามาแล้วโยนใส่ตู้ไปเลยเป็นไงคะถึงเวลาหนูจะหาก็ ทำให้หนูลำบากใช่ไหมคะลำบากในการค้นหาเสื้อผ้าเพราะฉะนั้นทางที่ดีจัดให้เป็นหมวดหมู่นะคะเหมือนในรูปที่คุณครูให้ดูนะคะเนี่ยก็จัดเป็นหมวดหมู่นะคะประเภทถุงเท้าใส่กล่องไว้นะคะชุดชั้นในหรือผ้าขนหนูอะไรเงี้ยก็จะแบ่งแยกประเภทไว้เลยนะคะเวลานักเรียนหยิบก็สะดวกในการนำมาใช้นะคะอย่างถุงเท้าเวลาเก็บก็ควรจะม้วนนะคะลูกม้วนให้เป็นคู่ๆไว้นะคะเพื่อจะได้ไม่ต้องหาลำบากเนาะเพราะถุงเท้ามันต้องใช้สองข้างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ม้วนเป็นคู่ๆเก็บไว้ก็จะมีปัญหาในการค้นหาได้นะคะลูกต่อเลย อ่าคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนเลือกนะคะว่าคนเนี้ย มิ้นเนี่ยเขาเป็นคนสีผิวเข้มใช่ไหมคะ เขาเหมาะกับจะใส่ชุดแบบไหน คุณครูขอบอกเลยนะคะว่าถ้าสีผิวเข้ม ควรเลือกชุดอะไรคะสีผิวเข้มควรจะเลือก ชุดสว่างนะคะตรงข้ามกันนะคะคนผิวผิวเข้มเนี่ยควรจะใส่เสื้อผ้าโทนสว่างแต่ถ้าใส่โทนทึบปุ๊บ คุณ มืดไปอีกค่ะนะคะอ่าเพราะฉะนั้นมิ้นมีสิทธิ์ที่จะใส่ตัวนี้ได้นะคะตัวนี้ก็ใส่ได้นะคะลูกสามารถใส่ได้เลยเพราะเป็นสีโทนสว่างใช่ไหมคะกางเกงก็ใส่ได้เนี่ยนะคะสามารถใส่ได้ แต่ถ้าเป็นสีโทนน้ำเงินทึบอย่างนี้เขาก็จะมืดนะคะ ต่อไปนะคะ เนมนะคะเนมดูลักษณะรูปร่างของเนมก่อนนักเรียนช่วยกันสังเกตนะคะ เนมเป็นคนแบบไหนคะเนมมีพุงค่ะลูก เนมมีพุงนะคะเพราะฉะนั้นเนมต้องอ้วนใช่ไหมคะคนอ้วนควรจะเหมาะกับการแต่งกายแบบไหนคะถ้าลายดอกปุ๊บไม่ได้เลยนะคะ ลายดอกแบบนี้เป็นไงคะไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะว่าจะทำให้เขาดูอ้วนไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเขาเหมาะกับลายทางค่ะนี่ค่ะเหมาะที่สุดเลยนะคะ ลายทาง ใส่กางเกงสีทึบได้ไหมได้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนขาวเขาใส่สีทึบได้ นะคะ ส่วนอ่า ตรงนี้ได้ไหมคะได้ค่ะ เขาก็ใส่ได้นะคะสีทึบใส่ได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นลายดอกอันนี้ไม่เหมาะนะคะควรจะเป็นดอกเล็กๆนะคะถ้าดอกใหญ่ปุ๊บเป็นยังไงคะดูอ้วนอีกนะคะอ้วนยิ่งกว่าเก่าอีกเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้เหมาะสมกับรูปร่างของเรานะคะเพื่อบุคลิกที่ดีนะคะในการในการที่เราออกไปสู่โลกภายนอกคนอื่นก็เห็นเนี่ยเออรู้จักแต่งตัวนะแต่งตัวเป็นนะมันก็จะเสริมบุคลิกของนักเรียนนะคะให้ดูดียิ่งขึ้นนะคะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนนะลูกคุณครูมีใบงานสี่ข้อนะคะให้นักเรียนทำนะคะแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะเฉลยให้ดูนะคะว่านักเรียนควรจะแต่งกายแบบไหนนะคะในใบงานสี่ข้อนี้นะคะคุณครูทำทำเป็นใบงานแจกให้นักเรียนแล้วนะคะให้นักเรียนลองดูนะคะหากใครยังไม่เข้าใจในการตอบข้อไหนนักเรียนก็รีกลับไปดูในวิดีโอได้นะคะว่าควรแต่งกายแบบไหน คุณครูขอจบนะคะจบการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะหวังว่านักเรียนทุกๆคนนะคะคงจะ ทำได้นะคะถ้าไม่ได้นักเรียนก็ลองหาข้อมูลดูนะคะไม่มีผิดค่ะนักเรียน นะคะคุณครูฝากไว้นะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะคะคลิปนี้นะคะอย่าลืมทำรายงานทั้งสี่ข้อที่คุณครูมอบให้นะคะ สวัสดีค่ะ